ลายมือของคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย และมีชีวิตครอบครัวที่ดี มักจะมีลักษณะบางอย่างบนฝ่ามือที่ชัดเจน เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จและโชคลาภ โดยลักษณะของลายมือที่บ่งบอกถึงดวงชะตาที่ดี ได้แก่ ฝ่ามือที่มีเนินอิ่มสวย เนินบนฝ่ามือที่อิ่มเต็มและชัดเจน แสดงถึงพลังงานที่ดี ความมั่นคง และมีทรัพย์สินที่มั่งคั่ง เนินที่อิ่มยังบ่งบอกถึงสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง พร้อมกับความสามารถในการดึงดูดโชคลาภ เส้นวาสนายาวสวย เส้นวาสนาหรือเส้นชะตาที่ยาวและสวยงาม ชี้ให้เห็นถึงการมีความมุ่งมั่น มีความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะด้านการงาน เส้นที่ยาวต่อเนื่อง แสดงถึงความก้าวหน้า และมีโอกาสได้รับตำแหน่งสูงขึ้นในหน้าที่การงาน เส้นพุทธยาวและชัดเจน เส้นพุทธที่ยาวและชัดเจน บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาด ทักษะด้านการเจรจา การสื่อสารที่ดี ซึ่งช่วยส่งเสริมให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เส้นอุปถัมภ์เป็นตัว V Victory เส้นอุปถัมภ์ที่มีตัว V Victory ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ เป็นสัญลักษณ์ของการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตประสบความสำเร็จ มีคนช่วยเหลือ และมีโชคดีในหลายๆด้าน ลักษณะทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณแห่งโชคลาภและความสำเร็จในชีวิต สำหรับผู้ที่มีฝ่ามือเช่นนี้ มีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในทุกด้าน ทั้งด้านการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ลายมือแห่งความสุขสู่ชีวิตคู่ที่ยั่งยืน ลายมือที่บ่งบอกถึงความสมหวังในความรักและสุขสบายหลังชีวิตแต่งงานจะมีลักษณะดังนี้ เส้นใจที่ยาวชัดเจนไปจนถึงเนินพฤหัสใต้โคนนิ้วชี้ บ่งบอกว่าจะเป็นคนที่รักจริงและมั่นคง การมีเส้นใจที่ชัดเจนและยาวถึงเนินพฤหัส มักจะเป็นสัญญาณของความสำเร็จในเรื่องของความรัก รวมถึงการได้พบคู่ที่เอื้ออาทรและสนับสนุนกันเป็นอย่างดี เส้นสมรสชัดเจน ยาว ไม่มีเกาะไม่มีโซ่ ไม่ขาดปลายไม่แยกออกมาเป็นซ่อม เส้นสมรสที่สมบูรณ์และไม่มีข้อบกพร่องใดๆ หมายถึงชีวิตคู่ที่ราบรื่นและมั่นคง ไม่มีการหยุดชะงักหรือปัญหาที่รุนแรง ความสัมพันธ์กับคู่ครองจะราบรื่นและมีความสุข กากบาทบนเนินพฤหัส การที่มีกากบาทบนเนินพฤหัสถือเป็นสัญญาณที่ดีในการเสริมดวงความรัก การมีลักษณะแบบนี้หมายถึงโชคดีและโอกาสในการได้คู่ครองที่มั่นคง ซึ่งจะทำให้ชีวิตสมรสมีความสุขสบาย และได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองทางด้านการเงินและด้านจิตใจ